ในตลาดซัมเมอร์ปี 2021 ที่ผ่านมา เชลซีของพวกเราได้ปล่อยนักเตะดาวรุ่งออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันมากมาย ทั้งในลีกต่างประเทศ ในเซเรียอาของอิตาลี หรือว่าในลีกล่างของประเทศอย่างแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ลีกวัน รวมไปถึงในลีกสูงสุดของประเทศอย่าง Premier League ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ต่างไปโชว์ฝีเท้าแล้วก็ผลงานที่ยอดเยี่ยม และไปเก็บประสบการณ์กันอย่างเต็มที่ คุณผู้ชมชื่นชอบดาวรุ่งคนไหนที่ปล่อยยืม ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ในนี้นะครับ เพราะนักเตะของเราก็ออกไปโชว์ฟอร์มกันดีหลายคน จนกลายเป็นดาวซัลโวของสโมสรเลยก็มี อย่างเช่นอามาโด โบรจาครับที่อายุเพียง 20 ปี แต่ซัดไปแล้วถึง 8 ประตูกับอีก1แอสซิสต์ให้กับทัพนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน รวมถึงอีกหนึ่งคนที่ผมกำลังจะมาพูดถึงในวันนี้ นั่นก็คือเจ้าหนูคอนอร์ กัลลาเกอร์ ดาวรุ่งวัย 22 ปี ที่เราปล่อยให้ทัพปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซยืมตัวไปใช้งาน ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนกลายเป็นดาวยิงสูงสุดของสโมสร และถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อย และวันนี้ครับในช่วงของไฮไลท์ไฟกระพริบ ทางช่องปาล์ม3บาท5บาท จะพาคุณมาชมเรื่องราวของยอดดาวรุ่งแห่งคอปแฮม สู่จอมทัพของคริสตัลพาเลซนั่นคือคอนอร์ กัลลาเกอร์ สำหรับคอนอร์ กัลลาเกอร์เขาได้กลายเป็นจอมทัพของคริสตัลพาเลซไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายและรับหน้าที่เล่นลูกตั้งเตะให้กับทีม โดยจุดประสงค์ที่โทมัสทูเคิลส่งตัวของคอนอร์ กัลลาเกอร์ไปให้กับพาเลซก็เพราะว่าต้องการให้เขาเรียนรู้การเล่นตำแหน่งกองกลางจากปาติกเวียร่าที่เป็นตำนานแดนกลาง world class แห่งโลกฟุตบอล และก็เป็นอดีตกองกลางของอาร์เซนอลแน่นอนครับเขาได้รับการเจียระไนเป็นอย่างดีจากเวียร่าและที่สำคัญเขาได้รับความไว้วางใจอย่างมาก เขาได้รับการลงสนามเป็นตัวจริงในทุกเกมเลยนะครับ แล้วก็ในทุกรายการให้กับคริสตัลพาเลซโดยลงเล่นไปแล้วถึง 25 นัด และลงเล่น 90 นาทีเต็มเนี่ยถึง 20 นัด โดยนับเป็นนาทีเนี่ยได้ถึง 2,177 นาที สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิง 8 ประตูกับทำอีก 5 แอสซิสต์นะครับ โดยเขามีทีเด็ดที่ลูกยิงไกลที่ยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้ง มีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม และที่สำคัญคือเขาเป็นคนหาจังหวะในการยิงประตูได้ดีมากๆ ทำให้แฟนบอลเนี่ยขนานนามกันว่าเขาคือ new แฟรงค์แลมพาร์ดเพราะด้วยสไตล์การเล่นที่แอบสอดขึ้นมาทำประตู รวมถึงมีทีเด็ดอยู่ที่ลูกยิงไกลเหมือนกันกับแลมพาร์ดเลยนะครับสำหรับบทบาทของกัลลาเกอร์กับพาเลสเนี่ยเขาถูกจับเล่นเป็นตัวกลางในแผน 4-3-3 ของเวียร่า โดยเขามีอิสระในการพาบอลขึ้นไปแดนหน้าแบบเต็มที่เลยครับ เพราะว่ามี 2 แดนกลางอย่างชิคคูคุยเต้กับเจมส์แม็กอาเธอร์ที่คอยช่วย support อยู่ด้านหลังทำให้เขาแอบขึ้นไปหน้าประตูและยิงประตูได้บ่อยครั้ง และแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าแฟนเชลซีเนี่ยคงอยากให้เขากลับมาเล่นกับทีมรักของเรากันอยู่ไม่น้อย แต่ก็มีปัญหาให้ฉุกคิดอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเขากลับมาแล้วจะลงเล่นตรงไหน เพราะเชลซีเนี่ยเรามีกลางแบบเต็มทีมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกองเต้ โควาซิช จอร์จินโญ่ แล้วก็ยังมีข่าวตรงกลางว่าจะมีดีแคนไรซ์กับออเรเลียงชัวมินี่เข้ามาอีก ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยถ้ากลับมาเนี่ยกัลลาเกอร์ก็มีโอกาสจะเป็นตัวสำรองอยู่ดีครับ แต่ดูเหมือนว่าทางโทมัสทูเคิลก็พยายามที่จะหาทางออกให้เจ้าหนูรายนี้ไว้แล้ว ด้วยการจะดันเขาขึ้นไปเล่นแนวรุกตัวบนไปเลย อาจจะเล่นคล้ายๆกับเมสันเมาส์นะครับถ้าในนึกภาพไม่ออกนะฮะ และไปเบียดแย่งตำแหน่งกันกับตำแหน่งตัวรุกหลังกองหน้า ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยแผนเราก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นแผน 3-4-2-1 4-1-4-1 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 เนี่ยเขาเล่นได้หมดอยู่แล้วครับ ทีนี้ต้องมาดูกันละครับว่าเจ้าหนูกัลลาเกอร์วัย 22 ปี ที่อยู่กับศูนย์ฝึกคอปแฮมมาตั้งแต่อายุ 8 ขวบเนี่ยจะได้รับโอกาสในการเล่นชุดใหญ่ของเราแบบเต็มตัวหรือเปล่า เพราะตอนนี้เขาถูกปล่อยยืมไปแล้วถึง 4 สโมสรครับไม่ว่าจะเป็น 2 ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างชาลตันและสวอนซี รวมถึงอีก 2 ทีมในเวที Premier League อย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่ตกชั้นไปเมื่อปีก่อน แต่ก็ได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสโมสรนะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือคริสตัลพาเลซที่ยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลนี้ จากตรงนี้เนี่ยฮะเราต้องมาดูกันว่าเจ้าหนูคอนอร์ กัลลาเกอร์ผลงานกับคริสตัลพาเลซจะสุดปังขนาดไหน เพราะถึงแม้มีข่าวว่าทูเคิลเอ่ยปากว่าพร้อมจะดึงตัวกลับมาใช้งาน แต่ถ้าช่วง pre-season เนี่ยปรากฏว่าแกสอบไม่ผ่านเนี่ยก็อาจจะถูกปล่อยยืมต่อไปอีกก็เป็นได้นะครับ เพราะสัญญาของเขากับเชลซีเนี่ยยังเหลือยาวๆถึงปี 2025 แล้วคุณผู้ชมล่ะครับอยากให้เจ้าหนูคอนอร์ กัลลาเกอร์กลับมาเล่นให้กับเชลซีหรือเปล่า และอยากให้ลงเล่นในตำแหน่งตรงไหน ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของยอดดาวรุ่งแห่งคอปแฮมสู่จอมทัพของคริสตัลพาเลซคอนอร์ กัลลาเกอร์ วันนี้ครับช่วงไฮไลท์ไฟกระพริบทางช่องปาล์ม3บาท5บาท ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ และถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกคลิปสำหรับวันนี้ครับช่องปาล์ม3บาท5บาทหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ